พื้นที่ปฐมบทของการพัฒนาแหล่งน้ำ ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โครงการอ่างเก็บน้ำเขาเต่าอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ทรงศึกษาเรียนรู้สภาพดินโดยใช้พื้นที่รอบๆบริเวณเขาเต่าเป็นฐานเรียนรู้ด้วยในเวลาเดียวกัน ทรงศึกษาสภาพปัญหาดินของประเทศมาตั้งแต่ต้นรัชกาล ทรงสังเกตเห็นปัญหาการปลูกสับปะรดตามที่ราบเชิงเขาโดยปราศจากการอนุรักษ์หน้าดินและมีการชะล้างพังทลายของหน้าดินดินจึงเสื่อมโทรมอย่างรวดเร็ว ด้วยพระราชปรีชาญาณจากการเรียนรู้ลักษณะของดินตามภูมิภาคต่างๆมาตลอด ทรงมีพระราชดำริในการพัฒนาดินให้สอดคล้องกับหลักวิชาการและธรรมชาติของดิน เช่น การแก้ปัญหาดินถูกชะล้างพังทลายด้วยการปลูกหญ้าแฝก การรักษาหน้าดินโดยไม่ต้องไถหน้าดินก่อนการปลูกพืช ในแต่ละพื้นที่ซึ่งมักจะเปิดหน้าดิน เปลือยดิน แล้วทำเกษตรกรรม ซึ่งถือว่าเป็นวิธีการผิดธรรมชาติ จะเกิดปัญหาในอนาคต ปัญหาดินทรายมีแร่ธาตุน้อย ถึงกลายเป็นหินกรวด อันเกิดจากการทำลายป่า และการปลูกพืชไร่เชิงเดี่ยว เช่นข้าวโพด มันสำปะหลัง ไม่มีการอนุรักษ์ดิน ทำให้ดินจืดและเป็นดินทราย ถึงฤดูแล้ง ลมพัดเอาหน้าดินไปหมด และเมื่อถึงฤดูฝน หน้าดินก็ถูกชะล้างไปตามน้ำ เหลือแต่หินและกรวด พืชจึงไม่สามารถเจริญเติบโตได้ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยห้องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดเชียงใหม่ เป็นพื้นที่สำหรับศึกษาแนวพระราชดำริในการแก้ปัญหาดิน ทุกอย่างเป็นวงจรตั้งแต่การปลูกป่า ฟื้นฟูแหล่งต้นน้ำ ใช้พันไม้คลุมหน้าดิน ป้องกันการชะล้าง พังทลาย และตัวอย่างการแก้ปัญหาดินดาน ดินลูกรัง ณ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทราย อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ประเทศไทยมีเนื้อที่ประมาณ สามร้อยยี่สิบ ล้านไร่ ส่วนหนึ่งเป็นพื้นที่เขาและป่าชายเลน หรือประมาณร้อยละสี่สิบที่มีคุณภาพเหมาะสมแก่การทำการเกษตร ร้อยละสิบหกเป็นดินที่มีปัญหาและคุณภาพต่ำ การพัฒนาการเกษตรเพื่อการผลิตและส่งออก ที่นี่จึงกลายเป็นปัจจัยการประกอบอาชีพที่สูงค่าและหายากมากขึ้นทุกวัน จึงทำให้เกิดการรุกป่าทำลายธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พระราชกรณียกิจในการพัฒนาและอนุรักษ์ดินของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร จะเป็นแนวทางให้การใช้ดินแต่ละพื้นที่เกิดประโยชน์สูงสุดและต่อเนื่องยาวนาน เป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ตราบจนปัจจุบัน